สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Team Fortress สอง วันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงรีวิวของกันนะ ซึ่งของวันนี้ที่เราจะรีวิวก็คือ The Overdose นะนี่ ปืนเข็มหมออันที่สองนะ โอเคก็ อธิบายแล้ว
อืม
คุณหมอผู้
ปืนนี้ ปืนนี้ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พอตอนที่ เราเอ่อ Uber Charge ใส่คนอื่นเงี้ยใช้ Quick Fix Uber Charge จะวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีหนูทดลองอีกตัวหนึ่งมาให้พวกเราทดลอง
เนี่ย ใช่
นะ
ก็มุกเดิมนะครับ
เพราะมันก็อยู่ในเซตเอ่อ Clinical Clinical Trial ซึ่งมันจะมี Overdose Quick Fix แล้วก็ Salmon World เหรอเออ Salmon World Salmon World
เซมอนโร
ซึ่งเป็นรูปปั้นเฮียเนี่ย
อือฮึ
ตีหัวพองแตกได้เฮีย
โอ๊ยเจ็บไปเฮียกูไม่มีนะตัวที นะเซตคิกฟิกนั่นเอง
ใช่
ปืนนี้ก็ยิงเข็มเร็วเป็นพิเศษนะ
ก็ ก็คือก็คือจะทำให้เรา พอตอนที่เรา Uber Charge เนี่ย มันจะทำให้เราวิ่งเร็วโคตรพ่อโคตรแม่เลยใช้ปืนเนี่ย
โอ้โห คือแบบตามสเกลทันได้เลยใช่ไหม
เออ ยิงยิงแบบเราไปฮิวเลยสเกลเนี่ย โอ้โห
แมงปรูดเลยนะ
เออ ก็นะ
มา
เรามาลอง damage กัน
แบบปกตินะ
ไอ้ยิงกู
ลด จะลดทีละสิบนะ ซึ่งยิงไปเรื่อยๆก็บาดเจ็บได้นะ อาจจะตายได้ในที่สุดเนี่ย ไม่ก็สิบเอ็ดนะ จะอยู่ประมาณนี้ โอเค ไอ้ปืนนี้จะเพิ่มเลือดให้ก็ปกตินะ
มันคือ
ปกติเพิ่มเลือด
คือคือมันจะแล้วแต่ความไอความไกลนะนะว่า ถ้าเกิดไอความไกล damage มันก็จะลดด้วย
ความไกล damage ลด
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลบห้า
ลบห้า
ก็ถ้าเกิดเนี่ยเข้ามา
เออลบห้าจริงๆ
อันนี้เก้าและเก้าแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี่สิบเอ็ดสิบสอง
มึงจะให้กูตายเลยไหม
ฮาโดขึ้นฮาโดขึ้นฮาโดขึ้น
อ้าว
โอเค
มา
มาลองคีเลย
ลองขี้กันได้เลย อ่า damage โห
อ้าว
ยี่สิบเจ็ด
อ้าว อ้าว
ประมาณยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดขึ้น
โอ้
ไม่ขึ้นหรอกน่าจะยี่สิบเจ็ดอยู่งั้นนะนะ
ใช่ยี่สิบเจ็ด
ก็ แรงพอสมควรแล้วก็ยิงเร็วด้วยนะ
ใช่ ตอนนี้ผมมีเพื่อนไอ้คู่กายผมก็ไม่ค่อยห่วงแล้วตอนนี้
ปืน แหมเพิ่งเทไปสดๆเมื่อกี้ จะเห็นได้นะว่านกผมหายไปไหนนะ ต้องมาใส่แว่นตา ทองนี่แทนอ่า ก็มีการเทรดอะไรขึ้นกันนิดหน่อยนะ โอเค
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ก็จบกับการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้